พ้อแล้วค่ะ เพิ่นเกิดมาแล้ว ที่เขาเอิ้นว่าผักกาดหอม ผักกาดแก้วป่านะคะ วิธีสังเกตเนี่ย เขาจะมีน้ำนมอยู่หม่องเนี่ย ขมขนาดเลยเด้อค่ะ จะขมๆ หวานๆ ที่เคยเฮ็ดคลิปแล้ว เป็นคลิปที่ว่าคนที่เป็นไมเกรนกับคนนอนบ่หลับนะคะ เอาอันเนี้ยไปกิน ขมอีหลี หู ได้แล้วบาดนี้ อันนี้ยังเป็นอ่อนๆ อยู่ สิเอาไปคั้นน้ำลองเบิ่งว่านี่ อันนี้ขมขนาดเด้อค่ะ เขาเอิ้นว่า เขาจะจัดอยู่ในตระกูลเป็นยากล่อมประสาทคล้ายๆ กันกับกัญชา แต่บ่แม่นว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายเด้อค่ะ เนี่ย มันจะเป็นพืช เป็นวัชพืชที่มีผลในการกล่อมประสาท บางคนเนี่ยเขาอยู่บ้านเขามีนะคะ พอเขาเด็ดแล้วเขาจะเอายางขาวๆ นะคะ มาแตะลิ้น มาแตะลิ้น มันจะเป็นขมๆ หวานๆ โอ้ คันใหญ่ขึ้นมาถึงจะเบิ่งออก เราต้องเก็บมา ต้องเก็บมาซิมเบิ่ง ถึงจะฮู้ว่าเป็น wild lettuce เป็นผักกาดหอมป่าค่ะ จั่งซี้ตั๊ว ว่าแม่นอีกโดนเพิ่นจั่งสิเกิด ที่แท้แล้วเพิ่นเกิดมาแล้ว ขมขนาดเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย จะคล้ายๆ แดนเดไลออนอย่างหนึ่ง พอเด็ดแล้วเขาจะมียาง เป็นยางแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้ยังน้อยอยู่ โอ้ มองหันแหม ว่าสิย่างเข้าไปได้เนาะบาดนี้ โอ้ อ่อนซ้อนเด้ นี่ พุ้นน่ะ โอ้ ดีใจหลาย พุ้นน่ะ งามหลายค่ะ อุ้ย กอนี่น่ะ งาม ใบยังอ่อนๆ อยู่ โอ้ ขมขนาด เนี่ย จั่งซี้ โอ้ อุ้มงามแท้ เบิ่งดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ งามหลาย เบิ่งตอนนี้ใบคือจั่งผักหอม ผักหอมเปเนาะค่ะเนี่ย <laughs> ต้นน้อยๆ อยู่ คือผักหอมเป พุ้นน่ะ ยางขาวๆ นี่ หอมคือใบเตย <laughs> เอาไปกินกับลาบปลาดุกก็สิแซ่บอยู่ค่ะ กลิ่นยางเพิ่นเนี่ย ยาง บ่กล้าเอาแตะลิ้นหลาย เดี๋ยวเพิ่นสิมานอนหลับ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิมานอนหลับก่อนซะ เป็นยาระงับปวด ขมพอๆ กับฟ้าทะลายโจรเลยเด้อค่ะ เอ๊ะ เขาเจ้าคือบ่เอาไปวิจัย คือบ่เอาไปวิจัยนอว่า อันจะมีฤทธิ์คล้ายฟ้าทะลายโจรบ่ เนี่ย เฮ้ย หอมหลาย หอม มักกินนะคะ หอมคือจั่งใบเตยเนี่ย นี่ก็ขมคักอยู่เด้เนี่ย เก็บไปเท่าเนี่ย คั้นออกมาขมคักอยู่ อันนี้ก็แม่นค่ะ พุ้นน่ะ บุ้ย เพิ่นเกิดแซมกันกับใบนั่นนะคะ ใบวอเตอร์เครสบกน่ะ สิต่างกันกับใบเขี้ยวสิงโตแดนเดไลออนนะคะ เพราะว่ามีฤทธิ์ขมคือกัน เด็ดออกมาเป็นยางคือกัน แต่ว่าเขาบ่เป็นหยักๆ เด้อค่ะ วิธีสังเกตเนี่ย หม่องเนี่ย หม่องเส้นกลางเนี่ยสิเป็น อันนี้เพิ่นยังอ่อนอยู่จะบ่เห็น มันสิเป็นคือจั่งหนามซาบลาบอยู่เส้นหม่องนี้ สังเกตบ่ยากค่ะ ตอนแรกจะบ่มั่นใจเลยค่ะ พอเบิ่งคลิปไปหลายๆ คลิป โอ้ มั่นใจเลยค่ะ ว่าอันนี้ โอ้ โอ้ โอ้ย บาดสิหงายหลัง สิหงายหลัง นี่ อันนี้ก็ยังจะบ่เห็นเป็นหนามเด้อค่ะ ต้องให้เฒ่ากว่านี้ก่อน ยังเป็นใบอ่อนอยู่ โอ้ย อยู่บ้านเฮา เมืองไทยเฮา ย่างไปไส มีแต่ยาทั้งนั้นเลย บ่ว่าสิเป็นต้อยติ่ง บ่ว่าสิเป็นถั่วและผี ผักในกองข้าว ผักไทร ยานางขี้เหล็ก ต้อยติ่ง โอ้ บ่แม่นเว้าซ้ำอีกแล้ว อัญชัน ย่างไปไสมีตั้งแต่สมุนไพร อ้อมหน้าอยู่บ้านเฮาค่ะ บัดนี้หม่องนี้เข้าไปยากแล้ว เพราะว่ามีกกอันนี้ขวางอยู่ เพิ่นสิของหมวกค่ะ น่ะ หลายอยู่ค่ะ หนามกุหลาบของกระจันเอาใบทั้งนั่น ยางเพิ่นออกมา ถึงมีฤทธิ์คล้ายกัญชา ตรงที่ว่ากล่อมประสาทนะคะ เขาเอาไปรักษาพวกที่เป็นไมเกรนแล้วก็เบาหวาน โอ้ หลายแนวหลายอย่างอยู่ค่ะ ที่เคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว สวัสดีค่ะ ที่ใบสีเขียวๆ นี้คือใบผักกาดหอมป่านะคะ ที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า wild lettuce นะคะ wild lettuce นี่เป็นใบอ่อน จะเอามาคั้นดู คือลองทุกอย่างเพื่อที่จะดูว่าอันไหนที่มันไล่ฆ่าเพลี้ยแล้วก็ไล่แมลงได้ดี ที่ลองมาก็มีผักเสี้ยนฝรั่ง watercress บก แดนเดไลออน ส่วนนี้ก็เพิ่งไปเจอมาวันนี้ค่ะ